ฮัลโหล สวัสดีครับ อยู่กับผม Aoffuer racer นะครับ วันนี้มาอัปเดต อี พี Steed สี่ร้อย ครับ เดี๋ยวแฟนคลับ Steed เดี๋ยวจะงอนเอาครับ แล้วก็ตัว Steed เองเดี๋ยว Steed เองก็จะงอนด้วย เพราะผมดันทำแต่ จี ที โอ ครับช่วงนี้ ก็เพราะว่าคันนี้ก็เริ่มเสร็จแล้วนะครับ เสร็จไปเยอะแล้ว นี่ ก็นี่แหละครับ ใส่อันนี้ไปใหม่เป็นดิจิตอลวัดอุณหภูมิกับแบต อันนี้เราก็ติดไว้ก่อน หลักๆที่เราใส่เข้าไปครับ ที่เราอัปเดตก็จะเป็นชุดปั๊มติ๊ก นี่ครับกอง เป็นชุดปั๊มติ๊กใหม่ จริงๆ Steed สี่ร้อย เดิมๆเขามีมาให้นะครับ แต่ผมซื้อมาคันนี้ไม่มีปั๊มติ๊ก ผมก็เลยต้องจัดใหม่นี่ ประมาณนี้นี่ ระบบไฟ อันนี้ผมเดินเองหมดเลยนะ ส่วนพวกเนี้ย อันนี้ผมก็ยิงเอง เป็นการอัปเดต อันนี้เปิดปั๊มติ๊ก สวิตช์ปั๊มติ๊ก นี่ขัดไปแล้วก็สนิมรับประทานแล้วครับ <laughs> นี่ครับ ทำไว้แต่ไม่ได้เคลือบหรือไม่ได้พ่นมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับ ที่จะบอกเพื่อนๆ ก็อย่าดองไว้ครับ ไม่งั้นเหนื่อยเหมือนเดิมครับ หลักๆก็ไม่มีอะไรครับ คันนี้ก็จะครบหมดอยู่แล้ว แต่สิ่งที่ผมเพิ่มเข้าไปนี่ มันไม่ได้ตรงรุ่นนะ แต่ถ้าเพื่อนๆซื้อกันบ่อย นี่ยี่ห้อนี้ ถ้าเพื่อนๆซื้อกันบ่อย จะคุ้นตาครับ ของอะไรให้ทายให้ทาย ติ๊กตอกติ๊กตอก เฉลยครับ ของเวฟครับ นี่ แต่พิเศษกว่านั้น ผมมาแปลงใส่ เนี่ยมันก็จะสั้นกว่าหน่อยนึงก็ให้อภัยได้ เนี่ยครับ นี่ผมก็ยังไม่ได้ตัดหัวน็อตเลย นี่ยึดไว้ เพื่อความสวยงามและความปลอดภัยครับ น้ำมันโซ่ โซ่ขาดอะไรอย่างนี้มันก็จะไม่ดีดคนอ่าด้านในมันจะเป็นอย่างนี้ เห็นไหม จะเป็นเหล็ก สร้างเหล็ก ผมสร้างเหล็กจับ อ่า อัปเดต อี พี ของ Steed ครับ Steed ก็ไม่ค่อยได้ทำอะไรเพิ่มแล้วครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกความพร้อมต่างๆ ให้มันขับได้สมบูรณ์ที่สุดอะ เดี๋ยวหม้อน้ำนี่ก็คงอัปเดตเปลี่ยนใบใหม่ แต่ผมทดลองออกทริปมาแล้วนะ สบายจัด ขับไกลไม่มีปัญหาเลยครับ แต่ช่วงนั้นยังไม่ได้ถ่ายคลิปนะ ผมก็เลยออกทริปแล้วยังไม่ได้ถ่าย อ่า เออ ลืม ขับไปวันนั้นสายคันเร่งขาด นี่ก็เลยเปลี่ยนใหม่ ขับไปสายคันเร่งขาดเฉย ก็แปลงของ มอไซค์ซิ่งแห่งชาติครับ เค อาร์ สวย สวยงาม ประมาณนี้ อาจจะไม่สั้นไปไม่ยาวไปครับ อี พี นี้ เพื่อมาอัปเดตไม่ให้แฟน Steed งอน เดี๋ยวหาว่าโอ้พี่ออฟไม่ถ่าย Steed เลยตั้งแต่มี จี ที โอ เนี่ย ผมก็รัก Steed ครับ นี่ผมก็เพิ่งดูแลไปใหม่ตรงนี้ ตอนแรกมันหลุด ก็สวยเหมือนเดิมครับ สวยไม่ต่าง กี่ปีกี่ปีมันก็ยังสวยอยู่ จริงๆผมจะล้างนั่นแหละ แต่เมื่อกี้ฝนมันโปรยไป ฝนตก ผมก็เลยอดล้างนะครับ ครับ เดี๋ยวท้ายคลิปนี้เราลากันไปแล้วนะครับ ก็จากที่เห็นกันต้นคลิปนะครับ ที่เราได้อัปเดตของแต่งต่างๆของเจ้า Steed สี่ร้อย ไป ก็อันนี้อาจจะเป็น อี พี ไม่ยาวไม่สั้นมากครับ ก็อัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูกัน แต่บอกไว้ก่อนนะครับ ก็อาจจะเจอกันอีกที อี พี หน้าก็เป็น อี พี ของ จี ที โอ เลยนะครับ เจ้า Kawasaki จี ที โอ เพราะคันนั้นนี่ยังพร้อมไม่เท่าคันนี้ครับ คันนี้นี่สวยกว่าเยอะเลย ผมเลยต้องช่วงนี้ผมเลยต้องแบบเน้นไปทางเจ้า จี ที โอ นี่ ให้ดูแวบๆพอครับ ให้ดูเต็มไม่ได้ เดี๋ยว อี พี เขาจะตีกัน <laughs> ไปแยกดู อี พี กันนะครับ ท่านผู้ชมชอบ อี พี ไหน กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ บ๊ายบายครับ ลากันไปก่อน บ๊ายบาย
I wish I was special, but I'm a creep.
I'm a widow. What the hell am I doing here? I don't belong here. Oh, oh. Whatever makes you happy.